ในสมัยนี้ควรจะได้มีการแกะ เอาสิ่งที่เป็นวัตถุนั้นออกไปเสียบ้าง เพื่อจะได้เข้าถึงตัวธรรมะอันเป็นข้อปฏิบัติ จึงได้พูดกับญาติโยมทั้งหลายให้เข้าใจในความหมายของสิ่งเหล่านี้ เพื่อเราจะได้รู้จักใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นคุณให้เป็นประโยชน์ คือใช้เพียงเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจ ให้เราได้นึกถึงคุณธรรมต่อไป ไม่ใช่เอาวัตถุนั้นเป็นสรณะอย่างแท้จริง ให้ถือแต่เพียงว่าเป็นเครื่องสะกิดใจเตือนใจเท่านั้น เช่นพระพุทธรูปต่างๆที่เขาทำไว้นั้น เราก็ถือแต่เพียงว่าเป็นวัตถุเตือนใจ ให้เราได้นึกถึงคุณงามความดีของท่าน แล้วเราได้เอาความดีนั้นมาใส่ไว้ในใจของเรา การเอาคุณงามความดีมาใส่ไว้ในใจนั่นแหละ เรียกว่าเราสร้างพระพุทธขึ้นในใจ สร้างพระธรรมขึ้นไว้ในใจ สร้างพระอริยสงสาวกขึ้นไว้ในใจของเรา เมื่อเราสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นไว้ในใจของเรา ใจเราก็เป็นพระไป ใจเราเป็นพระเราก็สบาย ไม่มีปัญหาคือความทุกข์ความเดือดร้อน อันเกิดขึ้นจากความหลงผิดความเข้าใจผิดด้วยประการต่างๆและเราจะไม่ถูกใครชักจูงไปในทางเสื่อมทางเสีย หรือจะหลอกจะต้มเราด้วยเรื่องอะไรอะไรต่างๆได้ เพราะเรา ไม่ได้สนใจในสิ่งเป็นเป็นวัตถุเหล่านั้น เราสนใจในแง่ของธรรมะ เมื่อสนใจในแง่ของธรรมะ วัตถุนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีค่าอะไรมากเกินไป แต่เราถือว่าหลักธรรมคำสอน การปฏิบัติตามคำสอนนั่นแหละ เป็นสิ่งมีคุณมีค่าอย่างสูงสุดสำหรับชีวิตของเรา ถ้าเราจะถือเป็นมงคลก็หมายความว่าหลักธรรมะ หรือข้อปฏิบัตินั่นแหละเป็นมงคลสำหรับตัวเรา จะทำให้เราเกิดความสุขความเจริญด้วยประการต่างๆไม่ใช่เพียงวัตถุนั่นอย่างเดียว วัตถุนั่นเป็นแต่เพียงเครื่องประกอบนิดหน่อย เป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ ให้เราได้คำนึงถึงข้อปฏิบัติ และเราจะได้ปฏิบัติในสิ่งนั้นต่อไปเท่านั้นเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะได้เข้าใจไว้ ถ้าเราเข้าใจในรูปอย่างนี้แล้ว เราจะมีพระพุทธรูปไว้ในบ้าน ก็ไม่เป็นไร และไม่ต้องหาว่าของเก่าแก่อย่างนั้นอย่างนี้ หรือไม่จำเป็นจะต้องหาว่าสมัยนั้นสมัยนี้ หรือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปปลุกไปเสกให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ เพราะเราถือแต่เพียงว่าเป็นภาพเตือนใจ ให้เราได้นึกถึงพระธรรมเท่านั้นเอง ว่าเป็นรูปที่เตือนใจได้ก็เป็นใช่ได้ เพราะเป็นเรื่องสมมติขึ้น สมมติว่านี่เป็นรูปแทนคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่แทนองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นเนื้อเป็นหนัง แต่ว่าแทนพระคุณของพระองค์ท่าน เพราะว่าพระคุณนั้นเป็นนามธรรม ไม่ใช่สิ่งที่จะหยิบด้วยมือหรือว่าจะดูด้วยตาได้ แต่เป็นสิ่งที่เราจะสัมผัสได้ด้วยใจ เราจะเข้าถึงสิ่งนั้นด้วยจิตของเรา วัตถุนั้นเป็นแต่เพียงเครื่องกันลืมแต่นั้นเอง เป็นเครื่องเตือนใจกันลืม ให้เราได้เห็นด้วยตา แล้วเราจะได้นึกถึง ไม่หลงไม่ลืมในสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะมีพระไหว้ประจำบ้าน ก็มีไหว้สักรูปหนึ่ง ก็เพื่อเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ และไม่ต้องไปเสียใจว่าฉันได้มาเป็นพระใหม่ ไม่ใช่พระรุ่นเก่ารุ่นละนั่นรุ่นนี้ ไปเห็นบ้านโน้นเขามีพระยุคสุโขทัยเชียงแสนทวาราวดี แล้วเราก็อยากจะมีกับเขามั่ง จนเป็นทุกข์เดือดร้อน บางทีก็ต้องซื้อหาด้วยราคาแพง แต่ก็ไม่ใช่ที่สร้างขึ้นในสมัยเก่าแท้ เพราะว่าคนสมัยนี้เก่งในทางเลียนแบบ เขาทำเลียนแบบของเก่าเหมือนของเก่า แล้วเอามาบอกเราว่านี่เก่า ถ้าเราเป็นผู้นับถือพระพุทธรูปถูกแบบ เราจะไม่สนใจในเรื่องความเก่า ไม่สนใจในเรื่องความใหม่ของวัตถุนั้น เพราะเราสนใจแต่เพียงว่าเป็นวัตถุสำหรับเตือนใจ ให้เราได้นึกถึงพระธรรมคำสอน เป็นวัตถุเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราได้สำนึกในความเป็นพุทธบริษัท แล้วจะได้ปฏิบัติตนตามคำสอนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อใครเอาอะไรมาให้เรา ถ้าเขาบอกว่านี่ของเก่านะ ราคาสูงหน่อย เราก็บอกว่าฉันไม่สนใจเรื่องเก่าเรื่องใหม่ ฉันสนใจแต่ว่าเป็นรูปพระหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าเป็นรูปทรงตามรูปที่สมมุติกันแล้วกันก็ใช้ได้ ไม่ว่าเก่าไม่ว่าใหม่ เรามีเท่านี้มันก็ไม่ลำบากยากเข็ญ ไม่ต้องขึ้นราคากันให้มากมายก่ายโกง